ตัว cofferdam ก็คือตรงนี้ครับ ประมาณ120 เมตรนะครับ ปิด จะปิดให้จบก่อนวันที่ จะปิดให้จบก่อนวันที่ 12
ทราบ
ครับครับครับ
อันนี้คืออันเดิมใช่ไหม
ครับครับครับของเดิม
เราจะเสริมตรงนี้อย่างนี้
ครับเพราะว่าตัวนี้น้ำมันจะเข้าไปเยอะ ล็อกน้ำไว้ก่อน นะครับเพื่อ พอเสร็จก่อนที่ 12เนี่ยตัวนี้จะเก็บน้ำได้ครับแล้วก็จะทำเขื่อนหลังเนี่ยขึ้นมา ทั้งสองอันเนี่ยจะใช้เวลาไม่เกิน 3
แล้วท้ายสุดมันก็จะเสริมกันอย่างนี้อยู่
ครับครับครับ
เพื่อความหนาไว้
แล้วก็พอ ปีหน้า จะขอทำตัวนี้จะเพิ่มเติม
ตรงไหน
ข้างหลังครับจะไอ้
เราทำหลังอีกอันหนึ่ง
ครับครับครับคือให้มันแข็งแรงมากขึ้นเพราะว่าตัวนี้มันใช้มา6 ปีนะครับซ้อน
ตอนนี้ความต่างตรงนี้เท่าไหร่ตรงนี้ต่างเท่าไหร่
ประมาณ 8 เมตร
นี่กันเนี่ย
อ๋อตรงนี้นิดเดียวเรายกคันดินขึ้นมา8 เมตรครับท่านครับ
แล้วมันกักน้ำไว้สูงกว่าตรงนี้ได้
8 เมตรครับท่านครับ
แล้วก็ปล่อยน้ำออก
ครับครับครับแล้วเดี๋ยว มีฮะมี ครับ
แต่น้ำไม่ล้น
ครับครับ ครับได้ฮะ ท่านครับเดี๋ยวตัวเขื่อนใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้ดินประมาณ 400,000 คิว ขึ้นมาทำตัวเขื่อนเพราะฉะนั้นน้ำตรงนี้เก็บได้เพิ่มอีก 400,000
แล้วขุดตรงไหนก่อนล่ะ
เดี๋ยวเพราะดินบอโล่เนี่ยจะต้องเช็คว่าตัวไหนที่ไอเหมาะสมแต่อยู่ในอ่างครับท่าน
เอาดินในอ่างมาแล้ว
ก็ ครับครับครับแล้วก็ที่ท่านรัฐมนตรีสั่งบอกให้มีงานขุดลอกเพิ่มเติมอีกประมาณ 600,000 ที่ได้กลับเรียนท่านนายกก็เพราะเพราะฉะนั้น ครับ
นี่เหรอ
ครับ ด้านหน้าครับ
นั่นหนึ่ง
ครับ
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 ถ้าตรงนี้มันขุดไว้ขุดใหม่ใช่ไหม
ครับครับคุณ
มันได้เก็บน้ำตรงนี้ไม่ได้ว่าที่นายก
ครับ พูดเมื่อเช้าครับครับ
เช้าเนี่ย โอเค
เพราะว่าตรงนี้ขุดลอกมันขุดใกล้เขื่อนไม่ได้เดี๋ยวเขื่อนสไลด์
ต้องขุดใด
ครับ
ถ้าน้ำมันพืดไปแล้วมันตรงนี้มันเหลือเก็บไว้ได้บ้าง
ครับครับ
แล้วมันหายหมด
ก็วันที่ 12 นี้ก็จะให้ตัว cofferdam นี้ก็จะจบครับ
ไม่ลืมถ้าฝนมาตอนนี้ก็เก็บได้
ครับครับ
เอาให้ทันฝน
ครับครับครับ
ตกให้ได้
เพราะว่าในพื้นที่ข้างท้ายเนี่ยมีประมาณ 3,000 ไร่ท่านนายกครับ ก็ช่วงแล้งนี้ก็จะเก็บ ให้ได้
โอเค
ครับ
อย่าลืมพระเจ้าอยู่หัวทรงพระสั่งให้ปลูก
ครับครับ
แฝก
แรกฮะ
ปลูกเลยนะ
ได้ประสานกับกปรแล้วครับ
เอามาปลูกตรงไหนปลูกตรงไหนปลูกได้ปลูกก่อน
ครับครับ
ไม่ต้องไปรอหรอก ลองดูไปเยอะไปได้
ครับ
ไปเยอะแล้ว
ครับ
ดู
ไม่ได้เสียงเนี่ยอยากได้เสียงอะ เสียงอะได้ไหมพอได้ยินไหม โอ้ยต้อง
เดิมเนี่ยเมื่อ60 ปีที่แล้วมันเป็น ฮะ
ไอ้นี่มันไม่ใช่คนหลัง
ครับครับ
นั่นใหม่นี่จะเป็นแกนนะ
แกน ดิน เลือก borrow จากเลือกบ่อยืมจาก ในอ่าง ก็จะได้ทั้งตัวเขื่อนด้วยเขื่อนไม่ต้องขุดไกลแล้วก็ได้น้ำ เพิ่มขึ้นด้วยนะครับรวมกับที่ท่านนายกบอกให้ไปขุด600,000รวมกับ400,000เนี่ยจะได้ล้าน ได้น้ำเพิ่ม
อันนี้ก็ลงเล่นระดมทั้งสองอย่างพร้อมๆกัน
ครับ
ครับครับขุดตรงนั้นก็
ครับ
ก็ทำตรงนี้ใช่ไหม ไปตรงนี้ไม่ต้องรอให้เสร็จแล้วไปขุดตรงนั้นใหม่
ครับ ท่านรัฐมนตรีได้กรุณาโทรมาสั่งนะครับให้ขุดเลย
ระดม
ครับ
มัน เราไม่เอาว่า เราหา
ได้ ได้ วันนั้นผมไม่เรียนท่าน
ได้
เมื่อวาน2 วันแล้วครับ ได้นะ
ตอนเนี้ย ย้าย แล้วเราท่วมไปให้หน้าบ้านเราท่วมมา เปิดประตูท่วมไปต่างหาก มันไม่อยู่ฝั่งนี้ในตัวผมสั่งไงตัวน้ำท่วมประตูท่วม ผมวิ่งมาได้เก็บน้ำ ลงมาข้างหลัง มีอะไรต้องคุยกันอีกแล้วนะมันต้องการทำให้มันเร็วเร็วแต่ต้องมีคุณภาพประสิทธิภาพ ผมต้องการสองอย่างคือ เสริมความแข็งแรงของเขื่อนเพิ่มการกักเก็บน้ำ แล้วระหว่างนี้ฝนถ้ามันจะมาอีกจะทำยังไงเพราะวันนี้ดูเนี่ยไม่มีน้ำเหลือไว้เลยเนี่ย
ทยอยไปขึ้นรถก่อนกันนะ
ต้องเก็บน้ำให้ทันให้ได้ ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ค่อยว่ากันแต่พยายามเต็มที่อย่างน้อยก็ขุดไว้น้ำมันก็ลงมาเก็บกัก
เดี๋ยว
นี่คือบทเรียนอันหนึ่งว่าเวลาขุดลอก หนองคูคลองหนองอ่ะ ที่เก็บน้ำเราจะทำโครงการใหญ่ไงมันก็ต้องขุดใหญ่ทั้งหมดแล้วก็ไปขุดตรงอื่นก่อนตรงนี้ก่อนวันนี้มันต้องขุดแบบนี้คือโครงการใหญ่ซอยมาเป็นโครงการย่อยแล้วก็มาขุดในตรงข้างเหนือไว้ก่อนมันจะได้เก็บน้ำตรงโน้นพอน้ำมาเยอะมันก็ล้นมาตรงนี้ พอไปทั้งหมดมันก็เหลือตรงโน้นใช่ป่ะใช่ป่ะหลักการอ่ะ ไม่งั้นทำไม่ได้หรอกบางทีมันทำไม่เสร็จตามทำเข้าใจไหม มันว่าจะ ตายเยอะมาก
ก็ตายอยู่ประมาณมีสองตัวค่ะ
อ๋อเนี่ย
เราช่วยได้ทัน
แต่อาหารไม่มี
เราช่วยได้ทันค่ะเราช่วยได้
อาหารมันไม่มีพอฮะ
ใช่ค่ะตอนนี้ท่าน WTO สั่งเขาทำอาหารพระราชทานมาเยอะค่ะตอนนี้เอามาเยอะมาก
ชุดอาหารเนี่ย ผมเลี้ยงไปเยอะไหม
เยอะค่ะที่นี่มีวัว200,000กว่าตัวแล้วก็ควายเนี่ยตอนนี้เรามีอยู่50,000กว่าตัวค่ะ
วัวควาย เหรอ
และยังมีหมูที่มีปัญหาเรื่องลอยน้ำเยอะค่ะเพราะว่าหมูเนี่ยไม่
ไม่อะไรหมูอะไรนะ
มันว่ายน้ำไม่เป็น
หมูตายลอยน้ำ
หมูตายลอยน้ำ
หมูฟาร์มครับ
<laughs> หมูฟาร์มค่ะไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ทันแต่ว่าเราก็พยายามช่วยเคลื่อนย้ายนะคะ ตายไปประมาณ8ตัวค่ะนอกนั้นก็เราเคลื่อนย้ายประมาณ1,700กว่าตัวค่ะ
ก็ต้องดูแล้วมันต้องปรับปรุงใหม่แล้วการคือเรื่องการปลูกการเลี้ยงของชาวบ้านก็เขาเลี้ยงแบบของเขาอะ
ต้องทำให้เป็นมาตรฐานค่ะท่าน
แต่นี่มาหามากเขาต้องออกแบบให้มันถูกที่สุดอะ หมูหลุมผมก็สงสาร
หมูหลุมก็ช่วยขึ้นมาเยอะพอสมควรค่ะชาวบ้านเขาเรียกหมูหลุมค่ะว่าเนื้อดี
เนื้อดี
ค่ะ
แต่ทรมานหมู ของสุขภาพ ทำบุญแทนนะสวัสดีนะจ๊ะ จ้า จ้า